ขออนุญาตมุดเข้ามาก่อนนะครับโอ้โห โอ้โห อันนี้ไม่แท้ละ เพราะว่าพระเขาได้แบบ เนี่ยเขาปั้นเองเหมือนตั้งใจทำอ่ะ เอาแล้วหลวงปู่สุขเหรียญข้าวหลามตัดกรมหลวงชุมพร แท้ทีเหอะ สวัสดีครับเราไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับก็วันนี้เราได้ถือว่าโอกาสออกมาดูพระนะครับก็ตามหาพระแท้เหมือนเดิมนะครับ เจ้าของเนี่ยเขาบอกว่าเขามีพระเยอะมากเยอะจนบอกไม่ถูกว่าเยอะแค่ไหนนะครับแต่ผมเองก็ไม่ได้รู้ว่าเขามีพระเยอะขนาดนั้นจริงอย่างที่เขาคุยไหมนะครับเดี๋ยวเราก็เลยออกมาพิสูจน์กันแต่เบื้องต้นสาเหตุที่มาเนี่ยเขาส่งเหรียญร5มาหาผมเป็นเหรียญเปลือย รัชกาลที่5นะครับก็นัดกันว่าจะมาดูเหรียญนี้ก่อนแล้วก็บอกเขาว่าเขามีพระอย่างอื่นไหมเขาบอกมีเยอะเลยอ่ะงั้นเดี๋ยวมาดูกัน ว่าเยอะจริงๆเป็นยังไงฮะเจ้าของอนุญาตให้ถ่ายคลิปแต่ยังไม่ต้องเห็นหน้าเขานะจนกว่าพระจะแท้นะครับเดี๋ยวลองโทรหาเขาก่อนเลยดีกว่าว่านี่ใกล้ยังเนี่ย โก้ใกล้ยัง ยังอีกเหรอ เอาให้แน่ใกล้หรือไม่ใกล้ ฮะ โอ้โหไม่ชัวร์เลยนี่ว่าเดี๋ยวใกล้เดี๋ยวไม่ใกล้อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวถามมาก่อน โอ้ปวดคอนะครับตอนนี้ ของผมนะอีกประมาณ5นาทีถึงนะไม่เกิน5นาที
อ๋อได้ครับ มาตรงตึก8ครับตึก8
ตึก8นะครับ
คือขับครับคือขับตามทางมาครับ มันจะเป็นทางบังคับอยู่แล้วครับ
โอเคโอเคตอนนี้ผมเริ่มอัดคลิปแล้วนะแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเข้าไปที่บ้าน นะครับตึก 8 นะครับโอเคงั้นเดี๋ยวเราเจอกันนะครับใส่เสื้อสีอะไรครับโทษทีใส่เสื้อสีอะไร
ได้ครับได้ครับได้ครับ ได้ครับ ผมใส่เสื้อสีลายข้างในสีดำครับ
โอเคตอนนี้ผมเอารถตู้มานะคันสีขาวนะครับ
ได้ครับได้ครับได้ครับ
โอเคเดี๋ยวเจอกันครับครับสวัสดีครับ
ครับผมครับผมสวัสดีครับ
ก็เดี๋ยวลองดูกันนะครับผมเองก็แอบตื่นเต้นนะว่าจะมีพระเยอะนะครับแล้วก็แอบตื่นเต้นว่าจะมีพระแท้ เยอะอย่างเดียวไม่พอต้องพระแท้ด้วยนะครับเดี๋ยวลองไปดูกันโอเคครับ โอเคครับตอนนี้เราเพิ่งขึ้นมาถึง สถานที่เก็บพระนะครับเจ้าของพระ เนี่ยเก็บไว้แบบนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มเข้าไปดูกันว่ามีพระอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวให้เขาต่อโคมไฟก่อน อ้าวแล้วนี่มีสายสิญจน์ด้วยนะฮะนี่เป็นหินเหรอ อ๋อเป็นหิน ขออนุญาตมุดเข้ามาก่อนนะครับโอ้โห โอ้โห อันนี้ไม่แท้ละ โอเคเดี๋ยวดูโอ้โหอันนี้เก๊หมดเลย ไม่ได้อันนี้ไม่ได้ พิมพ์ไม่ถูกโอ้โห ไม่ได้เลย ไม่ถูกพิมพ์ อันนี้ไม่ได้ไม่ถูกพิมพ์ ปึ๊บ อ๋อนี่โถนี่ใช่ไหม
ครับ
ไม่ได้ ถ้าไหนเหรียญร5อยู่ที่ตัวใช่ไหม
อยู่ที่ตัว
โอเคดูคร่าวๆก่อน นี่ไม่แท้เลย ส่วนใหญ่จะเป็นพระแบบเหมือน พระนักเล่นน่ะนักเล่นสมัยก่อนน่ะ
เยอะเยอะจริงครับ
โอ้โหนี่ถ้าแท้นี่เรื่องใหญ่เลยเนี่ย นี่ถ้าแท้นี่เรื่องใหญ่เลยเนี่ย ไม่แท้เลย เดี๋ยวจะส่องบางองค์นะครับ แต่ตอนนี้เท่าที่ดูจากบรรยากาศนะพระส่วนใหญ่จะไม่แท้ บางแท้บางองค์พระบูชาแท้บางองค์ วัดอะไร ไม่เก่า ไม่เก่า อย่าแอบต้องทีนี้ต้องแอบลุ้นเลยว่าเหรียญร5จะแท้ไหม คือเนี้ยเหมือนเจ้าของเดิมเนี่ยเหมือนนักเล่นและทำพระเก๊ด้วยนะผมเดาว่านะ
นักเล่นครับ
เนี่ยเพราะว่าพระเขาได้แบบ เนี่ยเขาปั้นเองเหมือนตั้งใจทำอ่ะ จริงๆเพราะว่านี่คือแบบพระสไตล์ไหนเดี๋ยวลองดูเหรียญร5ดีกว่า
ครับ
ตอนนี้เท่าที่ดูเบื้องต้น
นี่นะอยู่ผม
ครับ โอเคลองดูหน่อยว่าจะแท้ไม่แท้
เนี่ยพี่หน่อย
อ่ะมาขอให้แท้ แต่อย่างอื่นไม่มีเลยเหรอ
อย่างอื่น
หมดแล้วใช่ไหมหรือมีเท่านี้เองใช่ไหม
เดี๋ยวต้องขนมาเทครับ
ขนมาเทอยู่ที่นี่ใช่ไหม
อยู่ที่นี่ครับ ต้องขนมาเทเลย เดี๋ยวนะ
ร5นี่เขาใช้มาจนสึกเลย
มันจะเป็นชุดเดียวกับ ที่ส่งให้คุณพี่บอยดูครับ
โอเคเข้าใจครับ
ใช่ครับ ชุดเดียวกันเลย
อันนี้ดีนะแต่มันสึกเยอะอ่ะเดี๋ยวถือไว้ก่อน
ชุดเดียวกันเลย
อ่ะเดี๋ยวผมลองไล่ๆดูตรงนี้ก่อน
ชุดเดียวกันเลย
แต่นี่มันคนละชุดกันใช่ไหมคนละชุดกับบ้านหลังที่บอกใช่ไหม
หลังเดียวกันเลยครับ
เหรอ
ใช่ครับ
เนี่ยเจ๊
หลังเนี้ยมีกระเพาะปลาด้วยนะครับ
โก้ไฟ แล้วไหนอ่ะกระเพาะปลาอยู่ไหน
แต่ว่าพี่บอยเพิ่งมาเล่นเองครับทิ้งกันไปหมดแล้วครับ
โอ้โห
ลามันขึ้นด้วยครับ แล้วก็หนูแทะ
อืม
เขาบอกมันติดเชื้อโรคครับ
อืม อืม
เอาทิ้งหมดเลย
อืม เสียดายนะพระพวกนี้มันไม่ได้เลย
เสียงท่านน่ะเหมือนถอดได้ครับ
ใช่ใช่เห็นแล้วฮะ เนี่ยพวกนี้ดีแต่มันไม่ค่อยได้เล่นกันเท่าไหร่
มันหลุดอยู่แล้ว
อ๋อหลุดอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ครับหลุดอยู่แล้ว
เนี่ยพวกนี้แท้หมดนะแต่แบบไม่ใช่แบบที่
นิยม
ถูกอ่ะ ผมก็จะเลิกเช่าอยู่แล้วเอาย่อยๆหมดยังอ่ะหมดยัง
มีดึงเกครับ
แกะ
พระชัยนาท
อันไหน
อุสุครับ
องค์ไหนเนี่ยอ๋อนี่โอ้โห นี่ก็ไม่ได้ ไม่ผ่านเลย พระหน้าเสือมันเป็นแบบไม่ใช่เลยอ่ะ อย่างพ่อเกสร เหมือนเป็นนักเล่นมากกว่าหมายถึงเจ้าของเดิมนะ
ครับ เยอะมาก
เดี๋ยวนี้ยังไม่แท้เลย อะไรมีทุกเกะใช่ไหมอ่ะลองเปิดดูหน่อย
อันนั้นเป็นถุงเต็มเลยนะ แต่ผมเนี่ยต้องบอกต้องเทจริงๆครับแต่ว่าฝุ่นมันจะเยอะ
ดูคร่าวๆกันแล้วกันนะ ส่วนใหญ่จะไม่ได้ มันเหมือนเป็นพระแบบ คนทำปลอมอ่ะโอ้ย โอ้โหตกใจหมด แม่นึกว่าไม่กระสิทธิ์แท้นี่เรื่องใหญ่เลย หมดนี่ต้องเช่ากันประมาณ10 ล้านอ่ะ พระบูชาส่วนใหญ่จะดีนะ
ครับ
ส่วนใหญ่จะดีแต่แบบ มันไม่ได้แพง โอ้นี่สไตล์พระแบบ ไม่แท้เลยอ่ะ เพราะว่าคนเนี้ยเขาน่าจะเป็นนักสะสม แล้วก็ชอบมากเนี่ยส่วนใหญ่ ไม่ได้เลยนี่พวกประหลัดขิก ไม่ได้เลย
อันนี้จะไม่มีอะไรอ่ะ
โอเคหมดแล้ว
พยัน
ผ้ายันไม่เอา
อันนี้เขาเล่นอย่างเงี้ย
อะไรเอ่ย หลวงพ่ออะไรฮะ
อุโตะ
ไม่ รุ่นหลังมั้ง รุ่นหลังอันนี้ไม่ใช่นี่เป็นรุ่นใหม่ โอเค อาจจะดูอย่างอื่นในนี้หมดแล้วใช่ไหมมีเท่านี้ใช่ไหม
เนี่ยที่ให้พี่บอยดูเมื่อกี้ เหรียญอยู่ใน นั้นนะ
เดี๋ยวผมดูอีกที
นี่นะ มีผง ต้องเทไหม นี่ครับ
โอเคมันเป็นรอยแบบเหมือนพระเขาเก็บไม่ค่อยดีอ่ะอันเนี้ย
ครับ
อ่ะเดี๋ยวลองซูมนี่อ่ะตรงนี้ก่อน โอเค โอ้โหหลวงพ่อกันนะ โอ้โห คืออันนี้มันมีแบบเหมือน
จะร้อนนิดนึงนะ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวดูแป๊บเดียว เอาแล้ววัดเกตวัดเกต ไม่ได้ไม่ถูกพิมพ์เลยอ่ะ เอาแล้วหลวงปู่สุขเหรียญข้าวหลามตัดกรมหลวงชุมพร แท้ทีเหอะ นะ <laughs> เสร็จ โอเค ขอบคุณมากเลย
ครับ
นะ
อันนี้ครับ
ไม่เอาดีกว่ามันเป็นเหมือนเป็นละอองผดอ่ะไม่ค่อยชอบซื้อเดี๋ยวขายแล้วมีปัญหา
อ๋อ
เนาะและอย่างหนึ่งเหรียญมันเหมือนไปทำผิวเก่าๆมาไม่ค่อยชอบ แต่ดูว่าน่าจะมีโอกาสแท้สูงแต่เพราะว่าพื้นมันเป็นเหมือนเป็นผื่นๆอ่ะผม
เป็นรอย
ใช่แล้วเป็นรอยเยอะเลยผมเลยไม่ค่อยอยากได้
ครับอย่างนี้ถ้าเกิดขายได้เนี่ย
เนาะ มันต้องเจอคนชอบถ้าเจอคนชอบขายได้แต่ผมไม่เอาผมใช่เนาะ
ไม่เอาครับ ครับ
ขอบคุณมากเลยสวัสดีครับขอบคุณนะครับก็สรุปนะครับมาวันนี้ก็ฟาวนะครับก็ไม่ได้เช่าเลยไม่ได้องค์เดียวนะครับ
ขอบคุณมากขอบคุณครับขอบคุณครับ
ก็ เหลือเชื่อนะครับเพราะว่าดูจากรูปตอนแรกที่เขาน้องเขาส่งมาเนี่ยมันมีหน้าเสือที่น่าสนใจ แต่พอขับรถมาใกล้ถึงอ่ะหน้าเสือองค์ที่น่าสนใจก็คือ2องค์ที่บอกนะครับมีเหรียญฝ่ามือนะครับเหรียญฝ่ามือกับเหรียญตั้งโต๊ะรัชกาลที่5นะครับสองนั้นเขาบอกว่าเขาขายไปแล้วนะครับพอมาถึงปุ๊บก็ไม่มีละไม่มี2เหรียญนั้นก็เลยมาดูเหรียญเปลือยรัชกาลที่5นะครับเหรียญรัชกาลที่5ก็ดูแบบเหมือนพระเขาไปทำผิวอะไรมาแปลกๆนิดนึงนะฮะเวลาจะขายก็อาจจะขายยากซื้อก็ น้องเขาจะเอาแพงด้วยก็เลยคิดว่าไม่เอาดีกว่า ส่วนพระองค์อื่นๆก็ไม่ใช่แบบที่วงการซื้อขายเลยแม้แต่องค์เดียว นะครับพระบูชามีแท้บ้างปะปายแต่ก็สรุปสุดท้ายก็คือไม่เอาเพราะว่าเป็นพระไม่แพง นะครับอีกอย่างหนึ่งตั้งใจจะมาเช่าแล้วก็น้องเขาบอกว่าโหมันเยอะแยะมหาศาลก็เลยคิดว่า นี่เตรียมตังมา <laughs> เยอะมากนะครับเตรียมตังที่จะมาเช่าเยอะมากเลยนะครับ เป็น10 ล้านเลยวันนี้ที่เตรียมมานะครับแต่ปรากฏว่า บาทหนึ่งก็ไม่ได้เช่านะจริงๆผมออกเช่าเกือบจะทุกวันนะฮะออกไปเช่าพระเกือบจะทุกวันแต่ที่ไม่ได้ทำคลิปเพราะว่าเนื่องจากเจ้าของบอกว่าอย่าเลยคุณบอยเพราะว่าคุณบอยทำคลิป คนดูทั้งประเทศนะครับแล้วเขาก็เลยกลัวว่าเพื่อนๆญาติๆพี่น้องเขาจะเห็นก็เลยกลายว่าอ้าวไม่เป็นไรเอาเฉพาะออกคลิปพี่บอยแต่ผมบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะถ่ายเอาแบบถ้าเกิดมีโอกาสแท้แล้วก็เห็นหน้าน้องแล้วกันแต่บังเอิญว่าไม่ได้เสียก็เลยถือว่าน้องคนนี้ไม่ได้ออกกล้อง นะครับเอาเป็นว่าสำหรับใครที่มีพระนะครับ ส่งรูปมาหาผมได้ที่กด at sign นะครับ BOY เลข66ตัวนะครับก็ส่งมาได้เลยนะครับผมจะตอบกลับแบบที่สนใจจะเช่าเท่านั้นนะครับ แล้วเจอกันใหม่ใน EP ต่อๆไปนะครับโอเคครับสวัสดีครับ